กรมสนับสนุนบริการสุขภาพบุกตรวจค้นคลินิกสูตินรีเวชย่านสาทรซึ่งไม่มีใบอนุญาตเปิดสถานพยาบาลนะครับพบว่ามีผู้เข้ารับบริการกว่า100 คนเบื้องต้นก็เตรียมขยายผลตรวจสอบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีรับจ้างตั้งครรภ์หรือไม่นะครับ เจ้าหน้าที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขหรือสบส.พร้อมตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี เข้าไปตรวจสอบคลินิกเวชกรรมเฉพาะทางสูตินรีเวชนิวไลท์ IVF ที่เปิดให้บริการบนชั้น 18 อาคารบางกอกทาวเวอร์ย่านสาทรจากการตรวจสอบพบว่าไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการสถานพยาบาลจึงแจ้งข้อหาตามความผิดพระราชบัญญัติสถานพยาบาลพุทธศักราช 2541 มาตรา 16 และความผิดจริยธรรมแพทย์พร้อมสั่งปิดคลินิกทันทีครับ คลินิกแห่งนี้มีนายแพทย์พัศมาวิจินศาสตร์วิจัยแพทย์ด้านสูตินรีเวชและการเจริญพันธุ์เป็นเจ้าของครับพบว่าในช่วง1 เดือนที่ผ่านมามีผู้เข้ารับบริการกว่า100 คนซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตรวจสอบว่ามีการเข้ารักษาในลักษณะอุ้มบุญหรือไม่และจะตรวจสอบว่ามีความเชื่อมโยงกับคลินิก All IVF ย่านเพลินจิตที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้หรือไม่รวมทั้งตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับเด็ก9 คนที่ได้รับการช่วยเหลือไปก่อนหน้านี้หรือไม่ด้วย นายแพทย์พัศมาเจ้าของคลินิกยอมรับว่าคลินิกไม่มีใบอนุญาตประกอบการของสถานพยาบาลแต่ว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติที่ได้รับการแนะนำจากสาขาในประเทศยุโรปเข้ามาใช้บริการยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการอุ้มบุญและไม่รู้จักกับชาวญี่ปุ่นแต่อย่างใด แต่นักเทคนิควิทยาศาสตร์เฉพาะทางของคลินิกยอมรับว่าเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาคลินิกแห่งนี้รับแช่แข็งอสุจิและไข่ที่นำมาผสมเทียมเป็นตัวอ่อนแล้วเพื่อเตรียมนำไปฉีดฝังในมดลูกของหญิงที่รับตั้งครรภ์ซึ่งขณะนี้มีตัวอ่อนอยู่3 ตัวที่เก็บรักษาไว้และยังเปิดเผยว่าที่ผ่านมาก็มีสามีภรรยา1 คู่ที่มีปัญหามีบุตรยากเข้ามารับบริการสำหรับจำนวนคนไข้และวิธีการรักษาคุณหมอก็จะเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวครับ
ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลอยู่นะครับ อยู่ระหว่างรวบรวม
ขณะที่พลตำรวจตรีธิติราชหนองหานพิทักษ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าคดีนี้
ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ
จะต้องมีการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนื่องจากมีหลายหน่วยงานเกี่ยวข้องซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเอกสารจำนวนมากจึงต้องมีการ
เดี๋ยวเรื่องนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็จะ
สอบสวนอย่างละเอียดซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะมีความเกี่ยวข้อง
ตรวจสอบรายละเอียดให้ชัดเจน และดำเนินคดีให้ได้นะครับ
กับการอุ้มบุญหรือไม่นะครับ นอกจากนี้วันนี้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพยังได้เข้าแจ้ง